นี่คือต้นมะม่วงที่กำลังออกดอกนะครับนี่ คือต้นมะม่วงที่อยู่ในตำบลป่ากลางอำเภอปัวจังหวัดน่านนะครับ คือต้นมะม่วงที่ ออกลูกแล้วเราก็ เอาห่อกระดาษเอาไว้เพื่อไม่ให้แมงเข้ามาเจาะกินนะครับเพื่อให้ เมื่อมันผลมันสุกแล้วก็ผลมันก็จะเหลืองอยู่ข้างในถุงนะครับแล้วเราก็แกะเอามากินนะครับ แล้วก็ นี่คือมะม่วงนะครับ ที่ห่อถุงเรียบร้อยแล้วนะครับ ห่อถุงแล้วก็จะมองไม่เห็นลูกนะครับเห็นแต่ถุงนะครับ อยู่ในถุงหมดเรียบร้อยแล้ว ก็รอมันสุกแล้วก็ค่อยแกะถุงออกแล้วค่อยเอาออกมากินนะครับ ก็ มีต้น นี้ต้นเดียวที่อยู่ในบ้านนะครับนี่คือต้นมะม่วงที่อยู่ในบ้านใกล้บ้าน ข้างบ้านของเราครับ ก็ เป็นต้นมะม่วงที่ยังไม่สุกนะครับกำลัง ลูกกำลังผลกำลัง โตกำลัง โตกำลัง น่ากินนะครับรอให้มันสุกแล้วก็ให้กินได้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปถ่ายต้นมะม่วงให้ดูนะครับก็ท่านผู้ชม ก็ทุกคนนะครับทุกคน คงเข้าใจนะครับว่า นี่คือต้นมะม่วงนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่คือต้นมะม่วงมีทั้งดอกมะม่วง มีทั้งลูกมะม่วง มี ทั้งมะม่วงอันที่ห่อใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็ อีกหน่อยสุกก็ค่อยกินได้นะครับ คลิปนี้ก็ให้ทุกคนดูต้นมะม่วงไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ